ไป
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวกันบ้างต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่หรือเปล่า เป็นมิติใหม่ของนักแสดงใหม่ช่องสามที่จะมาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงปุ๊บจะต้องมีแบบกำลังใจ
Welcome เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาก็คือมาตรฐานเนี่ย
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า กัฟเก้าแล้วล่าสุด
กับเก้าล่าสุดเซนสุภพงศ์
เซนสุภพงศ์นะฮะ
เออมาตรฐานสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยนะ
ใช่ต้องบอกว่าเซ้นต์ ศุภพงษ์ก่อนหน้านี้เคยมารับเชิญจากหน้าจอช่องสามเรื่องละครแม่ครัวคนใหม่ใช่ไหมฮะก็เคยเห็นคุณหน้าคุณตากันเป็นอย่างดี
อืม
ล่าสุดเนี่ยแหละฮะผู้จัดซีรีส์นะอีกหนึ่งบทบาทก็คือเป็นผู้จัดซีรีส์แอบหลงรักเดอะซีรีส์ซึ่งตอนนี้ก็ยังออกอากาศอยู่ทางช่องสามนะฮะ
อ่า ครับล่าสุดเองน้องเซ้นต์ ศุภพงษ์นะครับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวละครสามนะครับเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามเรียบร้อยแล้วเป็นระยะเวลาสามปีนะฮะบรรยากาศที่ตึกมาลีนนท์เมื่อวานอย่างที่เห็นในภาพเลยก็คือแฟนคลับมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะมากและอย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าเหมือนเป็นมิติใหม่
อืม มิติใหม่
ว่าการต้อนรับจะต้องมีช่อดอกไม้มีช่อดอกไม้ที่ทำมาจากเงินสดด้วยนะ
อ่า
โอ้ไม่อยากจะประเมินมูลค่า
คือน้องเซนนี่เขาชอบสีแดงใช่ไหมดูทรงแล้วคือแบบโทนแดงมาเต็มมากนะฮะ
เออเออเออจริงเซน่าจะชอบสีแดง
ใช่ไหมน่าจะชอบสีแดงนะ
ใช่